สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยหุ้นนะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็เป็นงวดของวันพุธนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางนะครับของวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันอังคารนะครับพี่ๆเกือบหลุดนะครับผมเนาะเกือบหลุดยังดีที่มารอบบ่ายให้นะครับผม ก็สำหรับรอบเช้านะครับผลที่ออกนะครับศูนย์หกเก้ากับห้าแปดนะครับผมเน้นไปที่สี่แปดออกห้าแปดนะครับพี่ๆนะครับเสียดายนะครับแต้มเดียวนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในรอบเช้านะครับในรอบเช้านี้หลุดนะครับพี่ๆส่วนในรอบบ่ายนะครับผลที่ออกนะครับเก้าสี่เจ็ดกับสองศูนย์นะครับผมนะครับก็ยังดีนะครับพี่ๆมาพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสำหรับรอบบ่ายนะครับแล้วก็เข้าสองศูนย์ตรงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ ส่วนสี่เจ็ดเนาะนะครับจะได้นะครับผมเด่นสี่เด่นเจ็ดไปอยู่ข้างบนซะงั้นนะครับผมก็เลขบนนี้หลุดไปนะครับพี่ๆก็แปดสี่ก็มีนะครับเนาะ ถ้าออกเก้า เก้าสี่แปดก็ยังจะได้อยู่นะครับผม ครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับในรอบบ่ายนะครับรอบเช้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางนะครับผม แนวทางในรอบเช้านะครับ ตัวเด่นที่ผมจะให้ไปนะครับผม ก็เด่นไปที่ เด่นไปที่ เจ็ดนะครับผมแล้วก็ห้านะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ ให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผมเด่นห้านะครับก็จะมี ห้าสองนะครับ ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ส่วนนะครับ ส่วนในเด่นเจ็ดวิ่งรุ่นที่เจ็ดนะครับผมก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดส อง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดนะครับผมตัวเด่นก็จะเป็นในที่ เจ็ดห้านะครับสลับในรอบเช้านะครับ ก็สำหรับ ที่ผมจะเน้นให้นะครับ ตัวเด่นที่ผมจะเน้นให้สลับในรอบเช้านะครับผม ตัวเด่นที่ผมจะเน้นให้ในรอบเช้านะครับ ก็จะมีนะครับผมก็จะมีในที่ ห้าสองนะครับ ห้าหก เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดสองนะครับตัวเด่นก็จะเป็นในที่เจ็ดห้านะครับ ส่วนนะครับผมส่วนเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัว หลักร้อยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่ ศูนย์ ห้า หกนะครับ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับผมอันนี้คือในรอบเช้านะครับ ก็นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ หกนะครับผมแล้วก็หนึ่งนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมผมให้ไปที่เลขหกนะครับสลับในรอบบ่ายนะครับ สำหรับนะครับผมเด่นหนึ่งก็จะมีนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับผม หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสามนะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผม ส่วนนะครับส่วนตัวเด่นวิ่งลูดที่หกนี้ตัวเด่นก็จะมีในที่ หกศูนย์นะครับ หกสอง หกสาม หกเจ็ดนะครับผมตัวเด่นก็จะเป็นในที่ หกหนึ่งนะครับสลับในรอบบ่ายนะครับพี่ๆก็สำหรับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ที่ผมจะเน้นให้ ผมให้ไปที่หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสองนะครับผม หก เจ็ด แล้วก็หก สองนะครับตัวเด่นก็จะเป็นในที่หก หนึ่งนะครับสลับในรอบบ่ายนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับสามตัวในรอบบ่าย ผมให้ไปที่นะครับเลขหกนะครับผม หก หนึ่ง ศูนย์นะครับ หก หก เจ็ดนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับก็ประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมผมก็ขอให้มานะครับขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับปังๆรวยเฮงๆกันทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ